ครับวิธีการอัปเดตนะครับเฟิร์มแวร์ของ NUX MG สามร้อย เลยกันนะครับผมนะเราก็ ดึงปลั๊กออกก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กด สอง ปุ่มนี้ค้างไว้แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ มันก็จะขึ้นเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปโหลดเฟิร์มแวร์มานี่หน้าตาที่เราโหลดมาจะเป็นแบบนี้ นะครับอ่าส่วนอันนี้นะครับ อันนี้มันก็ จะเด้งขึ้นมา จากอันนี้นะครับนะ NUX นะครับ Driver Firmware นะครับเราก็ดับเบิลคลิกไอ้ตัวเนี้ย มาก่อนแล้วกันนะครับนะหลังจากนั้นแล้วก็ไป select file ครับเลือกไฟล์นะครับมันจะเป็นไฟล์ bin นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะครับไปเลือกมานะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กด start update แค่นั้นเองครับ แล้วก็รอประมาณ ยี่สิบ นาที <laughs> นะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่นะแต่ว่าเลือกนานเหลือเกินนะครับเออนะครับแล้วต้องขออภัยนะ ก็ฟังดูนะ ฟังผมไปก็ได้ หรือว่าเนี่ยดูจากคลิปผมก็ดูจากคลิป อ่า YouTube อ่าเช่นกันเนาะ อ่านี่ก็เลยแบบว่าทำให้ดูคร่าวๆแต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่ไม่ ไม่กดกลับไปนะ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะนี่เพิ่งจะอัปเดตมา นี่เป็นเวอร์ชันสามนะครับ เวอร์ชันล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ นี่เลยครับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับนะก็ลูกค้าส่งมา setup นะครับ เราก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่าไม่ใช่แค่แบบว่าเอามาตั้งเสียงเดียวไม่ใช่นะ คืออัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วย อันนี้ของลูกค้านะไม่ใช่ของผมนะ อันนี้หายไปของเขาเองนะ <laughs> นะครับ ก็ จัดการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ด้วยนะครับเฟิร์มแวร์ใหม่ๆเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไงเอฟเฟกต์ multi ทำไมต้องอัพเฟิร์มแวร์ด้วยเหรอจำเป็นครับผม เพราะว่าบางทีมีการระบบการทำงานที่ดีขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้นประมวลผลไวขึ้น อันนี้พูดแบบคร่าวๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือหัวองค์หัวแอม หรือว่าจะเป็นระบบของก้อน โอ ดี โอ ได อะไรเงี้ยเขาพัฒนาระบบตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจงอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบเอ้ยใช้ไป นะครับ อันนั้นก็ดีอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้วก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับนะบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยมีฟีเจอร์ใหม่ๆ มีฟังก์ชันใหม่ๆ หรือว่าการทำงานที่ไวขึ้น อย่างเช่น Helix อย่างเงี้ย นะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นการลดค่าอะไรนะ ดี พี เอ่อหรืออะไร D ดี จี พี อะไรสักอย่างนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ลดการทำงานของระบบ ไอ้พวกแบบซอฟต์แวร์เขาอะนะ เออ ลดการทำงานลงแล้วก็ หมายถึงว่าลดลดอ่าความแบบความจุหรือขนาดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ อันนี้คือพูดพูดแบบบ้านๆพูดคร่าวๆให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆเนาะอ่าก็คือประมาณว่าลดการทำงานของ ซี พี ยู ลงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทำงานในระบบที่ไวขึ้น ประมวลผลไวขึ้นอะไรเงี้ย นะครับทำให้เครื่องไม่ร้อนทำให้เครื่องแบบใช้งานได้ยาวนานอะไรเงี้ยนี่มีข้อดีนะครับนะการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องแบบ อย่ามองว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญมันสำคัญมากนะ เพราะว่าการเล่น multi effect คือเรากำลังใช้ซอฟต์แวร์เขาอยู่นะฮะ อย่ามองว่าเอ๊ะไอ้เฟิร์มแวร์เนี่ยนะครับนะคือไม่สำคัญไม่ใช่สำคัญนะฮะ บางคนบอกว่าเอ้ยใช้เฟิร์มแวร์แบบรุ่นล้าหลังเลย ยังไม่ได้อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งมาได้ทุกรุ่นนะครับ เราเนี่ยเห็นไหม อัปเดตกันทุกรุ่นอยู่แล้ว แล้วก็มีทุกรุ่นด้วยนะครับ อันนี้คือฉายดูเลยเนี่ยนะผมโหลดมาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเห็นไหม จี ที ร้อยมั่งไม่มีอย่างเดียวหนังโป๊ไม่มีอย่างเดียวแค่นั้นเอง <laughs> เนี่ยครับเนี่ยแคมปง Kemper เอ็ม อี แปดสิบ Valen จี พี จี ที ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะพวกไฟล์ของ Helix อะไรเงี้ย นะครับผมก็ต้องโหลดมานะครับเพื่ออะไรเพื่อเรียนรู้เนี่ยครับทุกอย่างเนี่ยผมซื้อมาเพื่อเรียนรู้อย่างเช่น Kemper อย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีการอัปเดตเห็นไหม เห็นไหมอัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดตโปรไฟล์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับคือทุกอย่างอ่ะมันเป็นเฟิร์มแวร์หมดนะครับบางทีเอาเราไม่เข้าใจว่าอ๋อเอามันมีโปรแกรมมีเฟิร์มแวร์มีครับผม มีครับอย่างบางทีถ้าเราไม่ได้อัปเดตเนี่ยอย่างเนี่ยอย่างเช่นอ่า Quad Cortex อย่างเงี้ยก็มีเวอร์ชันใหม่ล่าสุด สองจุดศูนย์ศูนย์ มาแล้วเห็นไหมอ่าเพราะนั้นในตัวนี้ก็มีเหมือนกันก็คือเจ้า NUX เนี่ยนะครับ NUX เอ็ม จี สามร้อยเนี่ยนะครับเขาก็มีเฟิร์มแวร์ของเขาซึ่งหน้าตาโปรแกรมก็จะแตกต่างกันไป นะครับผมก็บอกให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีนะครับข้อดีของการอัปเดตเฟิร์มแวร์คือบางทีเนี่ยเขามีก้อนใหม่ๆนะครับอย่างเช่นสมมติอ่า Ibanez Tube Screamer อย่างเงี้ยอ่าซึ่งแบบเฮ้ย เปลี่ยนเลียนเสียงหรือจำลองได้แบบว่าดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ใช้อะไรใหม่ๆถูกปะอ่าอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องไม่สำคัญนะการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในโคตรสำคัญเลยนะคุณ นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์แต่ละค่ายนะครับ เขาแข่งกันพัฒนาเลยนะคุณเออ ยังว่าเนาะการขายของการอะไรอย่างเงี้ยมัน คือถ้าหยุดอยู่กับที่อ่ะคุณโดนคู่แข่งคู่แข่งแซงไปแน่นอนถูกปะเหมือนกันครับทุกอย่างนะครับเพราะนั้นต้อง พัฒนานะบริษัทนี้ก็พัฒนาตนเองบริษัทนี้ก็พัฒนาเขาเรียกว่าแข่งกันผู้ได้รับผลประโยชน์คือผู้บริโภคหรือผู้ใช้อย่างเรา user อย่างเรานี่เอง นะครับเพราะนั้นเนี่ย อันนี้ผมบอกคือส่งมาถ้าเกิดทำไม่เป็นส่งมาได้ นะครับนี่นะอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผมพยายามจะศึกษาทุกรุ่นเลยนะครับนะเพราะว่า จริงๆถามว่าเสียเวลาไหมเสียโคตรเสียเวลาเลยกับเรื่องพวกนี้แต่ว่ามันมันมันทำไงได้เพราะว่าเราเราอยากจะ อยากจะรู้จริงๆอ่ะว่ามันทำยังไงอย่างเช่นอ่ะพวกแอคอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ผมก็ซื้อมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะศึกษาจริงๆแล้วเคยเล่นนะเคยเล่นต้องนานแล้วแต่ว่าอยากเล่นอีกนะครับก็เลยซื้อมาแล้วก็ศึกษาดูว่าเออแอคนี่เขา มีระบบอะไรพัฒนาไปถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อไปนะ แต่ผมเปิดโปรแกรมให้ดูเฉยๆ นะครับเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็อัปเดต Firmware ใหม่แค่นั้นเองแต่แอคต่อง่ายมากนะ ต่อกับพวก พี ซี นี่ครับคือแบบ คือง่ายเลยอะเป็นแบบเรื่องง่ายๆ แล้วก็ต่อเข้านี่ก็ได้ต่อเข้า ไม่ว่าจะเป็น MacBook อ่านี่ของผม MacBook นะครับ เอ็ม ทู นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไวปื๋อเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แชทกับลูกค้าทีนี้แบบว่า สนั่นเลยเห็นไหมมี การทำงานที่ดีมากนะถ้าเราศึกษามันเนี่ยทุกอย่างของทุกอย่างมันมีการทำงานที่แบบว่า สมเหตุสมผลสมมูลค่าของมันนะครับไอตัวนี้มันคือมันง่ายมากนะใช้แค่เพียงปลายนิ้วหรือนิ้วเรานี่เอง ขอให้นิ้วเราอยู่ครบอะแค่นั้นเองครับไอตัวนี้แทบจะไม่ต้องใช้เมาส์เลย ถ้าคนใช้เป็นนะ ถ้าคนใช้เป็นของทุกอย่างคือผมซื้อมาเพื่ออะไรเพื่อ ที่จะ ศึกษามันนะศึกษาแล้วก็ เรียนรู้นะครับไปกับมันต้องรู้แล้วก็ยังต้องรู้ว่าต้องทำยังไงด้วยวิธีการต่อวิธีการ setup อะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อภายภาคหน้านะครับนะก็มีคนมาถามมาอะไรพวกนี้เยอะมากๆนะกับการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ยู เอส บี เนี่ยนะต่อเข้าไปคอมเฮ้ยพี่โบต่อยังไง แล้วต้องลงอะไรบ้างต้องโหลดอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับอ่ะอย่างเช่นนี้ให้ดู นกนะครับเห็นนกไหมอ่านี่ให้ดูเห็นไหม นกเนี่ยเห็นไหมครับผมก็โหลดมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมต้องเตรียมสมมติว่าคุณอยากจะเอ่อ add ไลน์มาสมมติว่าพี่โบขอซื้อ sound ขอซื้อ driver หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะโหลดเอาได้แต่ว่าคุณไม่ต้องไปเสียเวลาหาบางคนหาอุ้ยมันยังไงวะหาไม่ถูกหาไม่เจอตัวมันหาไม่ถูกสักทีวุ่นวายไปหมด เนี่ยเห็นไหมผมโหลดมาให้หมดแล้วหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็คืออ่าเป็นไฟล์ที่แตกมานะครับเห็นไหมเนี่ย มาเป็นมัดๆเลยแบบนี้เห็นไหม อ่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่โบผมลงไม่เป็นอ่ะส่งมาให้พี่ลงได้ไหมได้เลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยส่งมาตั้งเสียงให้ด้วยนะครับไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์อย่างเดียวตั้งเสียงเทพๆให้คุณดูด้วยนะครับ นี่เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับร้านผมไม่ใช่แบบว่าเอ้ย ซื้อมาขายไปอย่างมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันคนละ gen กันนะครับนะแต่ว่าของเราเนี่ยซื้อมาเพื่อศึกษาแล้วก็ พัฒนากับตนเองด้วยแล้วก็กับ sound กับอะไรต่างๆว่ามันจะมี feature อะไรใหม่ๆหรือว่า อ่าพี่ๆน้องๆเนี่ยต้องการแบบเสียงยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมาปรับให้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างครับตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่า ค่อนข้างจะนานนะยี่สิบนาทีถือว่านานเลยล่ะ นะครับนานเลยนะเออจริงๆแล้วเนี่ยอัปเดต Firmware เนี่ย ถ้าเป็นพวก Boss อะไรพวกนี้มัน ไม่นานผมบอกได้เลยว่าไม่นานนะ Boss ไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้ว นะครับแต่เนี้ยตัวเล็กจริงแต่นาน นะครับนี่คลิปในคลิปนี้เขาย่อนะ เออแต่ของเรานี่ต้องรอนี่จะกดพักไว้เลยไม่งั้นเดี๋ยวคลิปเลื่อนไปก่อนนะ อ่านี่แหละครับคือเราซื้อมาอะไรที่บอกคือซื้อมาเพื่อศึกษา แล้วก็หาความรู้ว่ามันปรับยังไงมันเชื่อมต่อยังไงเพราะว่าพวกนี้ แน่นอนครับเหมือนรถยนต์น่ะรถยนต์ก็ต้องมีการเชื่อมต่อนะครับกับระบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วในการสั่งงานในการลดค่าบางค่าเพิ่มค่าบางค่าหรือตรวจหาความผิดปกติต้องใช้คอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ระบบคอมพิวเตอร์มันเราปฏิเสธไม่ได้ นะมันจะเขาเรียกว่ามีบางตัวเขาจะเรียกโปรแกรมบางตัวก็จะเรียกเฟิร์มแวร์เห็นไหมอ่าอย่างเช่นพวกเอฟเฟกเขาก็จะเรียกเป็นเฟิร์มแวร์ เห็นไหมครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยนะครับมัน เราปฏิเสธไม่ได้หรอกที่จะต้องศึกษาพวกเนี้ย นะครับเพราะว่าพี่โบเนี่ยเป็นสาย multi เลยนะครับสาย multi effect ทุกรุ่นนะครับผมผ่านมือมาหมดแล้วในประเทศไทยนะครับแล้วแล้วก็ มีรุ่นไหนยังไม่ได้ผ่านแบบ น่าจะยังไม่ออกอะนอกจาก Cross Cortex มาแล้วก็ยังไม่มีรุ่นไหนเข้ามา แซงหน้า Cross Cortex ได้หรือความใหม่ได้นะครับแล้วก็จะมีอะไรอ่ะมี Ambido Hotone ที่เขาฮิตกันเป็นกระแสตอนนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็เหมือน multi หรือว่าก้อนทั่วไปนี่แหละจริงๆแล้วนะเออแต่มันอาศัยแบบพวกพวกแบบกระแสหน่อยอะไรเงี้ย นะครับผมว่ามันปรับได้หมดอะทุกอย่างทุกตัวเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเราสามารถจะปรับได้ถ้าเราเรียนรู้จริงๆไม่ว่าคุณจะเล่นเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราเรียนรู้และศึกษาวิธีการปรับ นะครับผมบอกได้เลยว่าคุณจะเล่นอะไรก็ได้มันก็ออกมาเป็นตัวคุณบางทีเนี่ยคนเขามองเขาไม่ได้มองที่เอฟเฟกต์เลยนะเขาเขาฟังเสียงก็รู้เลยโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่เล่นเสียงประมาณนี้ ถูกไหมหน้าบางทีเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ คุณใช้เอฟเฟกต์มันแสนก็จริงนะครับแต่บางทีแล้วเราปรับไม่เป็นเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เรื่องนะครับ เออแต่มันก็ยังพอช่วยได้นะครับ เออพอช่วยได้แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าคนแบบเอ้ยปรับเป็นเนี่ยใช้เอฟเฟกต์เนี่ยธรรมดาอย่างนี้เลย ปรับออกมาดีๆเนี่ยโหมันจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สิ่งอื่นสิ่งใดทุกเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันทำมาดีหมดแหละ แต่ที่ไม่ดีหรือมันออกมาไม่ดีมันอยู่ที่คนเท่านั้นนะครับ คนเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับเอ้ยถามว่าเคยลองไหมเอ้ยเคยแล้วเคยแล้วเป็นไงโอ้ยไม่ดีเลยโง่นี่นั่นก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปรับ ไม่ได้จริงจังเหมือนผมแม่ผมนี่โคตรจริงจังเลยไหมทุกอย่างเห็นไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้นะผมบอกว่าผมเนี่ยปรับไปแล้วนะปรับกับหน้าตู้เสร็จแล้วนะจริงๆแล้วก็เลยจะส่งลูกค้าได้แล้วแต่ มันมีคำว่าแต่แต่ผม นะครับต้องการเรียนรู้ผมจึงเอามันมาอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็เดี๋ยวต้องปรับให้เขาใหม่อีก <laughs> คุณคิดดูความพยายามมันมันขั้นตอนตรงนี้คือถามว่า มันเสียเวลาจริงๆครับจริงๆปรับแล้วมันก็เสร็จแล้วล่ะ แต่ผมยอมเสียเวลาเพื่อที่จะ ต้องการเรียนรู้มันว่ามัน อย่างบางทีน้องๆมาถามพี่ๆมาถามเนี่ยเอ้ยอัปเดต Firmware ยังไงถูกปะถ้าเราไม่เคยศึกษาหรือเราไม่มีวิดีโอเนี่ยอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย คุณก็จะไม่เชื่อแน่นอนเฮ้ยจัมโบ้มันทำได้เหรอวะถูกไหม คุณจะไม่มีทางเชื่อผมแน่นอนผมก็เลยต้องถ่ายวิดีโอในขณะที่ผมกำลังทำงานอยู่เห็นไหม อ่าอันนี้คือช่องนี้คือ Jumboh Guitar Fire คุณจำชื่อไว้เลยคือคนที่ทำจริงๆแล้วเอามาพูด ไม่ใช่ไปอ่านในอ่าคอมเมนต์หรือไปดู YouTube แล้วเอามาพูดเอามาบอกไม่ใช่ คือเราต้องทำจริงๆทำเองด้วย ต้องลงมือทำ นะครับ ต้องลงมือทำนะครับต้องรู้จริงๆนะครับว่าทำอย่างไงและต้องทำให้ได้ ก็แน่นอนอยู่แล้วเรามันต้องทำได้อยู่แล้วใช่ไหมถึงจะเอามาพูดเอามาบรรยายให้ฟังถูกไหม นี่แหละครับคุณรู้จักคนคนนี้นะครับไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ ต้องรู้จริงและจบด้วยจบงานด้วยนะครับ นะทุกอย่างครับ Mooer Boss Line ซิก Zoom NUX อะไรอีกอะมี Quad Cortex Kemper อ่ะ แอค อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทุกรุ่นอะนะครับผ่านมือผมหมดนะครับแทบ ใช้คำว่าแทบทุกตัวเลยดีกว่านะครับถ้าเป็นสาย multi นะแทบทุกตัวเลยนะครับดูใน YouTube ผมก็ได้ อ่ะโอเคเนี่ยเห็นไหมมันรอรอค่อนข้างนานผมก็เลยอัดคลิปแล้วก็พูดเลยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ โอเคไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ส่งกันมาได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยลูกค้านี่ส่งมาเต็มไปหมดไหม นี่ส่งมา test ส่งมา setup นี่ส่งมา test ส่งมา setup นี่นะ คือเพียบครับผมนะทุกวันนี้นี่ก็ใช้เวลาไปกับ เอฟเฟกต์ศึกษากีตาร์ศึกษาเอฟเฟกต์แล้วก็ทำ sound นะครับนะใครที่อยากจะได้ไฟล์เสียงนะครับสำหรับการต่อเข้าหน้าตู้อะไรเงี้ยก็ เตรียมโหลดนะครับเตรียมอุดหนุนกันได้นะครับเป็นเนี่ยเป็นค่าน้ำค่าไฟบางทีเราเปิดนะเปิดน้ำเปิดไฟใช่ไหมเปิดแอร์เนี่ยมันก็ต้องมีน้อยแน่นอนนะทุกธุรกิจมันมีต้นทุนอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยนะครับการให้อะไรฟรีๆเนี่ยบางทีผมเคยให้แล้วบางทีไม่รู้คุณค่าไง เหมือนกันครับรถเราก็ต้องใช้เงินไปซื้อเพราะว่าอะไรมันมีคุณค่าแน่นอนครับผมนะเอฟเฟกต์เสียงก็เหมือนกันถ้าคุณใช้เงินไปซื้อคุณก็จะมองว่ามันมีคุณค่าเพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้หลายๆคนระลึกถึงว่าเฮ้ย ของมันมีคุณค่าไม่ใช่ได้มาแบบฟรีๆแล้วก็แบบเอ้ย ไม่สนใจอะไรเงี้ยบางทีมันก็ นะเออมันทำให้ไม่มีคุณค่าใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยนะครับนะ ศึกษากับผมเนี่ยนะมีคุณค่าแน่นอนนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมนะอุดหนุนกันได้นะครับจัดไปครับ